สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำโครงการช้อปดีมีคืนค่ะ ให้กับผู้ที่มีเงินได้ ซึ่งมีหน้าที่เสียภาษีนะคะ เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ก็จะสามารถหักลดหย่อนค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการนะคะ ที่จ่ายให้กับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็ผ่านการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีมติเห็นชอบนะคะ สำหรับโครงการช้อปดีมีคืนนั้นก็จะรวมถึงค่าซื้อหนังสือและค่าบริการหนังสือที่อยู่ในรูปแบบข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะคะ สินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นทะเบียนนะคะ ก็จะสามารถลดหย่อนได้ตามจำนวนที่เราจ่ายจริงนะคะ แต่ไม่เกิน 30,000 บาทค่ะ สำหรับระยะเวลาในการเริ่มโครงการนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2563 นะคะ หรือก็คือปีนี้นะคะ ทั้งนี้นะคะ สำหรับมาตรการช้อปดีมีคืนไม่สามารถใช้ซื้อสินค้าและบริการเหล่านี้ได้นะคะ ได้แก่ 1. ค่าสุรา เบียร์ และไวน์ค่ะ 2. ค่ายาสูบ 3. ค่าน้ำมันและก๊าซสำหรับเดินยานพาหนะนะคะ 4. ค่ารถยนต์ รถจักรยานยนต์ และเรือ 5. ค่าหนังสือพิมพ์และนิตยสารนะคะ และค่าบริการหนังสือพิมพ์และนิตยสารที่อยู่ในรูปแบบของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ 6. ค่าบริการจัดนำเที่ยว 7. ค่าที่พักในโรงแรมค่ะ
ทั้งนี้สำหรับผู้ที่จะเข้าร่วมมาตรการช้อปดีมีคืนนะคะ ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการอื่นได้นะคะ สามารถเลือกได้แค่โครงการนี้เท่านั้น เช่นโครงการคนละครึ่ง หรือโครงการเพิ่มกำลังการซื้อ ให้แก่ผู้มีสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือบัตรคนจนนะคะ ก็จะไม่ได้สิทธินั้นนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ